สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ VDO ด้วยแอปพลิเคชัน Canva นะคะ จากตัวอย่างสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง รูปถ่าย หรือจะเป็นรูปการ์ตูนของเราก็ได้ค่ะ และ สอง ก็คือสิ่งที่ต้องการให้แสดงในจอมือถือนะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือว่าเป็นรูปถ่ายก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวก กำหนดขนาดเองนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ สร้างงานออกแบบใหม่ คลิกที่อัปโหลดค่ะ เพื่อจะอัปโหลดรูปภาพที่ต้องใช้เข้ามานะคะ คลิกเลือกอัปโหลดสื่อเราจะสร้างแบ็กกราวด์ก่อนนะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เลือกองค์ประกอบ ในช่องค้นหาด้านบนนะคะ พิมพ์คำว่า แบ็กกราวด์ หรือพื้นหลังก็ได้ค่ะ เลือกรูปที่ต้องการนะคะ แล้วก็ปรับตำแหน่งขยายให้เต็มจอค่ะต่อมาเราจะเพิ่ม VDO มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็น VDO โบเก้ คลิกที่องค์ประกอบแล้วก็ช่องด้านบนก็พิมพ์คำว่าโบเก้ค่ะ เลือก VDO ที่ต้องการนะคะ ขยายและปรับตำแหน่งค่ะต่อมาเราจะมาลดความโปร่งใสของมันนะคะ คลิกที่ VDO แล้วเลือกที่โปร่งใส ต่อมาเราจะเพิ่มโทรศัพท์นะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวก เลือกที่องค์ประกอบในส่วนของกรอบนะคะ คลิกที่ดูทั้งหมดค่ะ เลือกที่โทรศัพท์นะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เลือกที่อัปโหลด เลือกคลิปวิดีโอที่เราได้อัปโหลดมาตอนแรกนะคะ และลากเข้ามาในรูปโทรศัพท์ค่ะ ต่อมาเราจะเพิ่มรูปถ่ายของเราเข้าไปนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวก ในส่วนของอัปโหลด เลือกที่รูปค่ะ คลิกรูปที่ต้องการ เลือกที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ สำหรับบัญชีที่เป็นบัญชี Pro นะคะ จะสามารถใช้ เอฟเฟกต์ ลบพื้นหลังได้ค่ะ แต่ถ้าเป็น User Free นะคะ จะไม่สามารถทำได้ ดังนั้น เราต้องไปทำด้วยแอปอื่นค่ะ ลบรูปออกไปก่อนนะคะ ลบพื้นหลังออกโดยใช้แอป remove dot bg นะคะ หรือว่าจะเข้าในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ remove dot bg คลิกที่อัปโหลดรูปค่ะ เลือกรูปที่ต้องการนะคะ แอปจะทำการไดคัท background ออกให้นะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดค่ะ กลับมาเพื่อทำรูปต่อ คลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่อัปโหลดสื่อค่ะ เลือกรูปที่เราไดคัท background ออกนะคะ เราจะ crop รูปก่อนนะคะ โดยคลิกที่แถบด้านล่างและลากขึ้นมาค่ะ คลิกที่ขอบแล้วก็ลากเข้ามานะคะ crop ให้เหลือบริเวณที่เราต้องการ ต่อมาคลิกที่มุมค่ะ เพื่อขยาย ต่อมาเราจะเพิ่มกล่องข้อความและข้อความนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวก ในส่วนขององค์ประกอบ ในช่องค้นหาด้านบนพิมพ์คำว่าข้อความค่ะ เลือกกรอบที่ชอบนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ โดยคลิกที่สี ต่อมาเพิ่มข้อความนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวก เลือกที่ข้อความ เพิ่มหัวเรื่อง เปลี่ยนฟอนต์ค่ะ เลื่อนดูแล้วเลือกฟอนต์ที่ชอบนะคะ คลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขข้อความค่ะ คลิกที่ข้อความและเลือกขนาดฟอนต์นะคะ ลดขนาดลงมาให้พอดีกรอบ เปลี่ยนสีค่ะ ปรับขนาดและปรับตำแหน่งค่ะ ต่อมาเราจะเพิ่มตัวตกแต่งนิดหน่อยนะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวก คลิกที่องค์ประกอบ พิมพ์คำว่าตกแต่งค่ะ เราจะเพิ่มแถบสีแดงด้านล่างอีกนะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวก เลือกองค์ประกอบนะคะ เลือกรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ เปลี่ยนสีนะคะ เลื่อนตำแหน่งปรับไปไว้ด้านหลังค่ะ คลิกที่ตำแหน่ง เลือก คลิกหลังนะคะ เริ่มทำการเคลื่อนไหวนะคะ โดยเราสามารถกำหนดให้ทั้งหน้ามีการเคลื่อนไหวเหมือนกันหมดได้นะคะ โดยคลิกที่หน้าหนึ่ง เลือกที่เคลื่อนไหวค่ะ และคลิกเลือกการเคลื่อนไหวที่ต้องการนะคะ ทุกชิ้นจะมีการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราคลิกไม่มีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเคลื่อนไหวทีละชิ้น ให้มีการเคลื่อนไหวแตกต่างกันโดยคลิกที่รูปคนก่อนค่ะ เลือกที่เคลื่อนไหว และไปเลือกการเคลื่อนไหวที่ต้องการนะคะ รูปแรกเลือกเป็นแบบเพิ่มค่ะ เลือกไปที่ภาพถ่ายเคลื่อนไหวนะคะ เลือกการเคลื่อนไหวแบบเพิ่ม ต่อมาคลิกที่รูปโทรศัพท์ ให้เคลื่อนไหวแบบแพน ต่อมากรอบข้อความนะคะ ให้เคลื่อนไหวแบบกลิ้งไปมา ข้อความให้เคลื่อนไหวแบบบล็อกนะคะ หลังจากกำหนดครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราจะเพิ่มเพลงโดยคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เลือกที่เสียง เลือกเสียงเพลงที่ต้องการค่ะ คลิกปุ่ม Play ดูตัวอย่างนะคะ ด้านบน แค่นี้เราก็สามารถทำคลิปวิดีโอได้เองแล้วนะคะ